ครับผมดีครับก็จริงๆแล้วในงานก็มีมีหลายอย่างแล้วก็คือพอเราเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมาเราก็รู้สึกว่าอยากให้มีงานอันนี้เยอะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าทุกคนก็มีทุกคนก็เกือบจะมีสุนัขก,กันทุกคนอ่ะเนาะหมาแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนอะ่ะแล้ว แล้วงานนี้มันไม่ได้มีแค่เอาหมามาโชว์เฉยมันมีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการดูแลหมาอย่างไงแล้วก็ยังมีการประกวดด้วยมีโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีครับจริงๆพี่เวเองผมก็เคยพาไปประกวดจริงๆมีแผนว่าจะพาบุ Good ๊ดกุ๊บไปประกวดด้วยใช่ครับแล้วก็ดำรงด้วยรู้สึกว่าพอเขาได้แบบออกไปเจอข้างนอกไปเยอะเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกลัวคนแล้วเขาจะดูแบบว่ามีความมั่นใจ หมาก็จะแบบว่าดูบุกเขาเรียกว่าไรมีบุคลิกภาพที่ดีใช่ันี้ขาดพี่เวพี่เวมาพี่เวดีด้วยเกิดพี่เวมาพี่เวมาใช่ครับไม่ใช่พี่เวับพี่เวเขาดีแล้วผมก็ค่อนข้างแล้วตังวลว่าเขาจะแบบว่ากลัวหรือเปล่าแต่เราก็ลืมไปว่าเขาเคยประกวดแล้วตอนประกวดคนก็เยอะแบบนี้แหละก็เลยเขาก็เลยโชคดีว่าเขาก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ด mm ีเลยอะมันม like okay. um, ีเสน่ห์ตรงไหนเลยครจบจริงๆผองว่ามันอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วก็มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยฮะบางทีเราเวลาเราซื้อสุนัขเนี่ยเราก็ต้องดูดูดูสายพันธุ์หรือว่าดูบีดเขาว่าว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยผมผมว่ามันก็มีส่วนสำคัญการเลี้ยงดูการแบบว่าสอนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็จะช่วยให้ให้ก็มันเป็นหมาเราอะเนาะนิสัยก็จะคล้ายๆเราก็ มันก็จะนิ่งๆวันนีน้องเมก็โอเคแบบไม่ตื่นคนไม่ตื่นเลดูไม่ตื่นคนนะครับก็น่ารักโอเคอ่ะผมว่าก็ผมไม่อายเขาแล้วกันก็ดูแบบนั่งถ่ายรูปหล่อเลยที่ที่เียฝ่าจครับงานนี้ใครสได้ครับก็งานหมานครใครที่บอกว่าสนใจหรือว่าเป็นคนที่แบบรักหรือมีหมาหรือไม่หรือไม่มีหมาก็ได้ก็อยากให้แบบว่ามาที่งานมีถึงวันที่สิบเก้าเนาะก็มามากันได้เลยครับผมเพราะเดี๋ยวมีพี่นิวมี อีกหลายคนหมอเชียรมากีกใช่ใช่ครับแล้เวียกันมาเป็นเซเลบอะไรอยายครับเวียกันมา้ขาดขาดท่เวียเลยนะครับได้ครับน้องเบลลาที่ตอนนี้มัสมานแล้วครับผมแฟนันเป็นครับเป็นเดี๋ยวพี่เนาะใช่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 เกิดอะไรขึ้นอันจริงนวองที่เวียบ้านมาถึงอะไรฮะมาถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องลดการรั่วไหล่ะปรับใช่ไหมฮะจริงจริงจริงงก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดเป็นหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะคนเราคุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเ,เราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานนะให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดีต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมครับครับแล้วก็ยังแบบว่าที่เราเราื่องอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไป,นปนด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ้บางทีเราอยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้องกันมันน่าจะดีกว่าแล้วก็มีเหตุและผลคุยกันตลอดแลเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ ครับก็ถามตรงนี้สิครั9ปีที่ผ่านมาเนี่ยคักับกับน้องแล้วจุดหรือวินาทีที่เราต้องเปิดตาว่าขอลดสถานะครับครับมันตรงไนั่นมันเป็นยังไงอ่ะจริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือเราจะพูดไงดีล่ะมันอยู่ๆก็ลดเลยหรือปรับเลยเราเราก็คือจริงๆคนที่แบบพบกันก็จะ มีการปรับจูงกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเออยังไงดีแล้วก็บอกว่าโอเคอย่างนี้ละกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าดีจังเลยที่แบบที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วมันก็แฮปปี้ที่ที่แบบว่าได้เป็นแบบนี้รู้สึกว่าแฮปปี้ครับตั้งแต่กี่เดือนแล้วกันใจกันมากกี่เดือน จริงๆไม่หรอกเราเราไม่ไเสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอ่ะคือการที่เราได้รู้จักกันได้ได้เรียนรู้กันได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรนะก็ซึมซับกันมาอนะไรยเงี้ยแล้วเวลา9ปีก็ถือว่ามันครูมากขึ้น ดีที่สุดแล้วช่วงที่เดกลับมาอนาคตเดี๋ยวไม่ไม่รู้เลยฮะครับผมช่วงที่รถตั้งขานานไรนะไปนะไดนะ้ไ <พา S 3> ทำใจมันรัใจได้ก็จริงๆสาวว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่าเหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเรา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 ู้เราเราปรึกษากันตลอดไม่ใช่แบบว่าอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมา นานครับกี่นาฬิกาครับพี่เนี่ยพี่นอนาฬิกาครับก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลยมือที่สามอยู่เยอะมากครับอยู่เยอะที่สามเข้ามาไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้อย่าไปอย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นเพราะเรื่องนี้มันก็ตีเป็นเรื่องของคนสองคนก็เป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับพี่เบียร์กับเบียร์ได้มีอะไร หมายถึงเรื่องอะไรครับแล่มที่ม่ัไม่ครับไม่ไม่ไม่เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทําไมครับกับคนที่มีมือที่สามที่โยงยงา้องออย่างนี้กับก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทําไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่ามันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่คนไปโยงแล้วก็ ทำให้เขาเสียชื่อเสียซงซึ่งเล,เลิกเลิกทำแต่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วขอให้มันบอกว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็เราเรารู้สึกโอเคกับสิงตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องปืืๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สมือที่4ี่เลยไม่มีเลิกเลิกโยงแต่ครับครับผม จริงๆก็ก,ก,ก็ก็ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไป13กษาหมป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีว่าเราเ,เราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่าต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอม,มีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับมุมมองหรือว่าความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทําร้ายความรู้สึกก็กกเราก็เสียใจครับเป็นเพราะใครคนเดียวในกลุ่ม ม่จริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้มใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากันก็รู้สึกเสียใจก็อย่าอย่าไปว่าอย่าไปทําแบบนี้เลยครับครับครับผมที่พี่นาคครับผมก็ไลยแบบคนจับตมองว่าอ๋อก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงหรอครับครับผมเราก็ไปทำงานไปอะไร ก็โสดสแล้วทำอะไรก็ได้ <Raymond> น,นั่นมันก็ <im> เลยมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเบียร์มุฟออนเบลจริงๆ <im> แล้วถามว่าอยากมุฟออนไหมจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะผมผมก็รู้สึกว่า,าคือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันมันดีแล้ว,ๆๆวาถามว่าอยากมุฟออนไหมจริงผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้บอกว่าอาุ๊ยขนาดนั้นคือ ผมมุกออนได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้องมุกออนเนาะมุกออนมันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องมีมันก็ต้องกล้าไปข้างหน้าเนาะใช่ครับตอนี่พร้อมไหมครับการมุกออนโอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไปมีเข้ามาหรือยังคะมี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 ในวงการในวงการไม่มีหรอกครับก็ต้องมีด้วย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับกเหตและอยากเห็นงเียร์ยกกดไลน้องยยังก็จะโอ้โหเราก็เราเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่าเราก็ยังคุยกันยังบอกว่าอะไรปกติใช่ครับแล้วก็เป็นผูเขนาไกดไลก็ยังแม่าอาจแบบกนก็เข้าใจครับว่าแบบว่า คนที่ซัพพอร์ตเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆน็คงรู้สึกเสียใจเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าเขาอยากให้ให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรา2อคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็อย่างไรก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตพวกเราครับ ็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเอ้ยเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติครับออามร้สึกต่อ <c oughs> ต่อบิล่าตอนนี่จริงอยางก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะเราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกยารห่วงใยการมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้อะไรเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขาจะมีติดต่อกันมีคัฟีอะไรอย่ <c oughs> างี้ก็มีบ้างครับมีบ้างถ้าใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องน้องหมาเนี่ยนะครับพ <c oughs> ี่ค่อนข้างบอกว่า ต้องส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนก็มีลุ้นใช่ไหมเพื่อนเรียบผมว่าให้ไม่เรื่องของอนาคตนะครับเพื่อนเรียบมันมีประเด็นหนึ่งกันอยู่ว่ามนเกี่ยวกับเรื่องที่เลิกกับน้องว่ามีประเด็นว่าเกี่ยวกับเมื่องตัวเรื่องขัดแย้งไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับอย่างเรื่องนี้จะมองยังไงกันบ้างคะเพราะคนคนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคําตอบใช่ไหมฮะว่า มันเกิดมันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนแล้วก็ปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกออกมาแบบนี้ซึ่งทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีนะเอาไงรเอาเอานี้แล้กันก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอดครับ